วันนี้นะคะเรามาต่อกับตอน 2 ของหนังสือ Storytelling with Data นะคะ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการทำสไลด์แล้วก็ Data Visualization นะคะ หนังสือจากหนังสือพิมพ์กองดิดสวยมากเลยนะคะเนาะหน้าปกดีมากเลยนะคะ ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ สังเกตดูนี่วันนี้เราจะมีพูดเรื่องนี้ค่ะ สีนี่ ปกติแล้วเนี่ยเราจะชอบคิดว่ามีสไลด์ใช่ไหมคะ มีกราฟแท่ง10แท่งใส่10สีอย่างนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ถูกต้องค่ะทุกคน เพราะอะไรรู้ป่ะคะ ถ้าเรามีกราฟแท่ง10แท่งแล้วมีสี10สี แปลว่าคนต้อง process ข้อมูล10คูณ10หรือ100 data point ก็คือต้องมองขึ้นมองลง แล้วก็แปลว่าแต่ละแท่งมีค่าอะไรนะคะ แล้วแต่ละแท่งมีสีอะไรนึกภาพออกไหมคะ ก็คือมีข้อมูลค่อนข้างเยอะ คราวนี้วิธีนี้ที่เราอยากจะทำให้มีสีได้ชัดเจนต้องทำยังไงบ้างนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีสีองค์กรที่อยากจะสื่อความหมาย วันนี้เราจะมาเรียนคำพูดที่เรียกว่าสรุปด้วยสีกันค่ะ สรุปด้วยสีคืออะไร เล่าง่ายๆอย่างนี้ค่ะ จากหนังสือเล่มนี้นะคะ เรามีตารางหน้าตาเป็นอย่างนี้ ตาคุณจะมองไปทางไหนใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นอย่างที่บอกไง มีตาราง10แถว แล้วก็มีไม่รู้กี่สี ถ้าเราเปลี่ยนตารางเป็นอย่างนี้ จะดีกว่าไหมคะ สิ่งนี้เรียกว่า heat map นะคะ หรือพูดง่ายๆว่าความร้อนแรงที่เปลี่ยนแปลงขึ้นตามตัวเลขที่เพิ่มขึ้น เราสามารถใช้ข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น สมมติว่าอาจารย์มียอดขายอยู่แบบมีสินค้าอยู่10อย่างใช่ไหมคะ แล้วมีวันอยู่5วันอย่างเงี้ย เราก็สามารถไล่เรียงว่าวันไหนและสินค้าไหนขายได้ดีสุดจากความร้อนแรงของสี เห็นยังคะ หรือเราอาจจะมีคนเข้ามาไลค์ Facebook ของเราใช่ไหมคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ย Facebook ของเราแล้ววันไหนมีคนไลค์มากสุด วันไหนมีคนไลค์น้อยสุดก็สามารถมาดูได้เช่นกัน โดยใช้ heat map อย่างนี้ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีง่ายๆของการใช้สีนะคะ สรุปด้วยสีอย่างแรกคือการใช้สีแบบไล่เรียง ต่อมาคราวนี้ในกราฟแท่งเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีกราฟแท่งหน้าตาเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ มีเป็น10แท่งเลย ถ้าเราใช้สีเป็นกราฟแท่ง10สีก็ไม่เหมาะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วการใช้สีแบบไล่เรียงอีกแบบคือสรุปด้วยสีตัดสินใจก่อนว่า2อย่างค่ะ กลุ่มสำคัญ กับกลุ่มไม่สำคัญ จากนั้นแล้วให้เอากลุ่มไม่สำคัญกลุ่มสำคัญเนี่ยป้ายสีให้ไม่เหมือนกัน สิ่งที่สำคัญให้เป็นสีเด่นหน้าตาเป็นอย่างนี้ สีฟ้าเหลืองอะไรก็ได้เนาะแล้วสิ่งที่ไม่สำคัญให้เราเปลี่ยนให้เป็นสีเทาหน้าตาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนอกจากสรุปด้วยสีแบบไล่เรียงแล้วยังมีอีกแบบก็คือใช้สีเด่นกับสีเทา ซึ่งสีเด่นเนี่ยสามารถใช้เป็นสีองค์กรของพวกเราได้เลย สีองค์กรมักจะเป็นสีเด่น เราก็เลยมักจะนำมาใช้เพื่อที่ จะพูดได้ค่อนข้างยากเนาะเหมือนเราจะสรุปอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้คู่กับสีขาวเทาดำค่ะ ไปอ่านเพิ่มเติมได้หนังสือในพูดด้วยภาพ1อย่างนี้นะคะ อย่างที่3ค่ะก็คือถ้าสมมติว่าเราจะใช้สีเนาะแล้วเราสามารถใช้ทำอะไรได้อีกหน้าตาเป็นอย่างนี้ปึ๊บ อาจจะมีวิธีอื่นที่เราสามารถดึงความสนใจด้วยสีได้ ก็คือบอกเขาว่าจะมองที่ไหนโดยอาจจะใช้สีอื่นประกอบ เช่น 1 สีองค์กรที่เราพูดไปแล้ว หรือสีอื่นที่เป็นสีตรงข้ามของแบรนด์อื่นนะคะ โดยให้สีเนี่ยจืดกว่าสีแบรนด์เรา สุดท้ายอาจจะดึงความสนใจด้วยสีดำได้เช่นกัน หน้าตาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนลองมาดูง่ายๆนะ สรุปให้ฟังนะคะ การใช้สีนะคะในการทำ Data Visualization อย่างเงี้ยนะคะ สรุปด้วยสีบอกคนฟังว่าต้องมองตรงไหน ดึงให้มันเป็นจุดเด่นขึ้นมา อย่างแรกที่เราเรียนกันคือใช้สีแบบไล่เรียงใช่ไหมคะ ตัวเลขไหนร้อนแรงให้มันเป็นสีที่เข้มกว่า 2 ถ้าสมมุติว่าเป็นการที่เราเล่าใช้สีประจำแบรนด์ เราอาจใช้สีประจำแบรนด์ให้เป็นสีเด่น แล้วสีอื่นเป็นสีเทาหรือสีขาวหรือสีดำเนาะแล้วสุดท้ายก็คือถ้าสมมติว่าเราอยากจะใช้สีคู่นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันก็คืออาจจะให้สีแบรนด์เราเป็นสีเด่น แล้วสีแบรนด์อื่นเป็นสีจืด 3 วิธีนี้นะคะ การผสมสี 3 แบบนี้ สามารถไปอ่านเติมได้ในหนังสือพูดด้วยภาพ 1 แล้วก็ Storytelling with Data นะคะ แล้วมาเจอกันกับ part ต่อไปนะคะ อันนี้เป็น 5 part นะคะ ของการให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆว่า Storytelling with Data หรือเล่าเรื่องข้อมูลให้สนุกเป็นอย่างไรกัน แล้วมาพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ ขอบคุณ